อีกตัวหนึ่งมันใช้อาร์คนะ
เออไม่กลัวหรอก <laughs> เอ๊ะ เอาละครับผมสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนนะครับก็อยู่กันในเกม เดิน เย้ แล้ววิภาพสวยเหมือนกันนะเนี่ย ต้องไปไหนอะลุง Objective เฮ้ย เฮ้บ
ไอ้เหี้ยเน็ตแม่งเหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้บ
แม่งหลุดไอ้เหี้ยฮะ
กูจะเอาปืนจากไหนลุง
ดิสเมื่อกี้ดิสกูว่าค้างไม่หมอเน็ตแม่งเหี้ย
ไอ้ยิงศพกู
กดเลขหนึ่งหมอไม่ได้กดเลขหนึ่งเว้ยมันเลยมือเปล่า
เออว่ะน่าจะเป็นเพราะความโง่เอง
หมอแม่ง
รู้จักจอห์นวิกไหมครับ
ไอ้หมอวิ่งตรงๆลุมอ่ะ
อยู่ไหนลุง
กูสะดูไอ้ชานบนไอ้สัตว์หมอแม่งวิ่งไปคนละทางเลยไอ้เหี้ย
แตก
อีกตัวหนึ่งมันใช้อาร์คนะ
เออไม่กลัวหรอก <laughs> เอ๊ะ ลุงเราห้ามใช้ปืนกลดินี่คือคอนเทนต์เราวันนี้นะ
ไงไอ้สัตว์
เราต้องใช้
แล้วปืนพกมันรัวป่ะเนี่ยปืนพกแม่งไม่รัวไอ้เหี้ย
ไอ้รั้วดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อไม่มีอะไร จอห์นวิกไงลุงรู้จักอย่างเงี้ยปึ๊บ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  ถ้าลุงวิ่งแม่งโคตรน่ารักเลยเอ้ย ไม่มีไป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  go go go
ยังซ้ายยังขวาดูซ้ายดูขวาด้วย
อ่ะฮะ
เฮ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัวหมอยิงหมอหมอ ไอ้เหี้ยหมอ หมอแม่งทิ้งกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกระสุนหมดแป๊บนึงเพื่อนใจเย็นแป๊บนึงเพื่อน
เป็นไงบ้าง
reload อยู่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ตรงกูเนี่ยตรงกู
เอ
double kill
อว้าวว้าวโคตรเก่งเลยอะ
เช็คมุมด้วยไอ้สัตว์ ตายที่แล้วกูตายเพราะไม่ได้เช็คมุมเนี่ยแหละ ระวังระวัง ไอ้เหี้ยหมอทิ้งกูอีกแล้วกูว่า
มันจะทิ้งก็ดูลาดราว
หมอ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย the fuck
หมอมึงดูลาดราวยังไงให้มันรู้จุดเรา
ยืนหลังกำแพงลุง
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตาย P90 เล่นยากสัตว์
เฮ้ย
พ่อมึงอะหมอ
สงสัยต้องให้ เซียนจัดการ
ไอ้เหี้ยหมอ มึงเล่นดีๆ
เราสนด้วยเหรอว่าเราแพ้หรือจะชนะ
ตามมาไอ้สัตว์ สนดี้โชว์คนดู
จะคนดูงั้นนะ ทำไมโชว์คนดูโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ได้ไหมดู
โอ๊ยอ่ะ
มึงยิง เป้าแม่งเล็งยากสัตว์เลยไอ้ปืนเหี้ยนี่กูเนี่ยP90เนี่ย มึงใช้ปืนพกเหรอถ้ามึงเล็งไม่เป็น ไอ้เหี้ยแม่ง
ฮ่าฮ่า
โหดเอา ไอ้เหี้ยยังไม่ทันเปลี่ยนปืนเลยสัตว์
แค่นี้เองเหรอ
กูใช้ปืนพกก็ได้มา
เออต้องใช้ปืนพกดิเราระดับเซียนแล้ว
ไป คาวิลล่ารู้จักเปล่าคาวิลล่าเรนโบว์ซิก มันอยู่ตรงกลาง แตก ก๊อก22เป็นไง รู้ด้วยเฮียนี่ใคร อ้าวเฮียนี่กูยิงศพค้างทำไมเนี่ยเฮีย แม่งรู้จุดกูแล้วเฮ้ย ตรงไหน โอ้ easy
จอห์นวิก
ทีมมันอ่ะมีตัวเดิมอยู่ตัวหนึ่งไอตัวที่มันชื่อว่า 2TRG 12อ่ะ
มันน่าจะรู้ว่าเอ้ย
เอ้ยมันไอ้นี่ไอ้เฮียนี่น่าจะเล่นเก่งพ่อหนุ่มไอ้หมอใช้ปืนกลเถอะ ใช้ปืนกลเถอะมึงอย่าประมาทมัน
ใครคือพ่อหนุ่มวะ
กด B ใช้มีดได้ไหมไม่ได้ไอ้เหี้ยเกมกาก สัตว์มึงเล่นดักใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงได้ ไอ้สัตว์แม่งดักอย่างเหี้ยเลย
มันน่าจะรู้แล้วแหละ
นี่ไง
มาหลังตัวหนึ่งเชื่อป่ะ
รอ
ลุงดักนี้ไว้เดี๋ยวหมอไปดูนู้น
เออ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันวิ่งมาวิ่งมามันวิ่งมาทางนั้นแหละเห็นไหมเห็นเงาไหมรอดักมาแล้ว
มันอยู่ตรงไหน เห็นแล้วเห็น
สวย
กาก
เฮ้ย
โอ้แม่งไม่ตาย กูยิงไม่เต็มตัวแม่งไม่ตายตลอดเลยไอ้เหี้ยเนี่ยปืนแม่งแรงกว่ากูไอ้สัตว์ ปืนกูกากมึงก็ยังจะให้กูลุยเดี่ยวไอ้เหี้ย ปืนโปเตโต้ไอ้สัตว์
เห็นไหม ชนะแบบอ๋อ
บางทีมันก็แมนเกินไปนะหมอ
ใช่ใช่ เฮ้ยมึงใครเนี่ย
<chuckles>
Get by,
<laughs>